แล้วนะคะ แล้วก็จุดเทียน
Happy birthday to you.
แม่มาจับแม่
โยโย่
กินหน่อย ไม่อยากกินนะ แม่
Happy birthday, happy birthday.
อายุ 54พ่ออายุ54
อ้าว
จะบอกว่าพ่ออายุ54
อาที่หน้าซื้อให้พ่อ น่า ซื้อให้พ่อเป่า
MK Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. คุณย่าคะลุกขึ้นมานี่ คุณย่าคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เย้
อ้าว วันนี้เนื่องในเป็นวัน วันเกิด วันคล้ายวันเกิด ของผู้ใหญ่มานะไซนามวงศาเป็นวันที่21สิงหาเนาะมื้อนี้แม่นแท้แน่นอนเนี่ย
ใช่วันนี้วันจริงค่ะ
อ๋อ บ่มื้อนั้นบ่แม่นมื้อแท้แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อแท้
ล่วงหน้าให้เพิ่น
โอ้มื้อนั้นเป็นมื้อล่วงหน้า บัดนี้ก็เลยเป็นวันคล้ายโอ้วันเกิดที่หลีหรอกระดอกกระเดียเป็นบ่ คุณแม่ไม่มีอะไรคุณแม่กินอิ่มแล้วคุณแม่ก็ขอบคุณเป็ดหนึ่งตัว แล้วก็ คุณแม่ก็ขอบคุณเป็ดหนึ่งตัววันนี้แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสายจวดมาเลี้ยงเป็ดหนึ่งตัวแล้วก็ข้าวหนึ่งถ้วย
เขาจะถ่ายรูปรวมค่ะ ป้าเข้าก่อนเลยป้า
เป็ดหนึ่งตัวแล้วก็ข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่มาไส้มาเลี้ยง
เข้าไปนั่งข้างในถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
ให้อยู่ดีไม่แห้งคุณแม่อวยพรแล้วมื้อนี้ก็ให้ลูกมานาไส้ผู้ใหญ่บ้านสายจวด เป็นผู้บริหารหัวหน้าหมอลำเพชรลำเพลิน ให้โยโย่ยิงยิงพรไหลเลือดพรไหลอันประเสริ
พี่คำล่า
จ้ะแม่กับมอบให้ลูก
ยืมโทรศัพท์ถ่ายให้ดู
อวยพรให้ลูก
ฝาก
ให้ประสบความสำเร็จให้เป็นผู้บริหาร ที่ว่ามีคุณภาพโด่งให้ดัง
เอาแค่นี้ใช่ไหมใช่
ให้เป็น ผู้บริหารให้เป็น หัวหน้า
บอกแนบกล้อง
หมอลำเพชรลำเพลิน โด่งดัง ให้งานหลายๆให้สุขภาพแข็งแรงมีดีมีแห้ง รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังให้ได้ร้อยล้านพันล้านหมดเด้อหมอลำเพชรลำเพลิน
Happy birthday to you ก็เราโกบเสียง
โอ้
ขอบคุณคุณแม่สุภาพ หลายๆเด้อคุณแม่ แม่สุขภาพแข็งแรง ผมโฟมใส่ลูกคือเก่าเลย
พ่อ
ดูแลสุภาพครับ ขอบคุณ นะครับ แม่บี แม่พรแล้วก็น้องนีน่าและทุกคนด้วย วันนี้นะครับโอ้เสื้อไฟแต่ว่ามีว่าแต่เนี่ยแล้วเนี่ย
โอ้ย
ว่าวันนี้ปีนี้ป้าป๋าได้54 ปีแล้ว
54
อายุ54แล้วโอ้ยมันคือเติมหลายๆเถอะบาด
ว่าปลาเติมเป็น10 ปี
พ่อ
นะ
ลูกอายุจักปี
นะ
เติมหลายๆเถอะ
เอามาอวยพรให้พ่อดิ อวยพรยังนี่
หนูก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮง
เออ
อ่า
ลำลำรวยๆมีงานเขาหลายๆ
อะไรเลย
เจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองไป
บอกให้แง่งแน่พี่น้องพี่น้อง
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเงินก็ยังเหลือกินเหลือใช้
อันลูกนักร้องกับนักร้องหูหนวกบอก เอาคอย
ขอให้เหลือกินเหลือใช้ขอให้พ่อพาลูกๆไปโด่งไปดังไปทั่วโลกแล้วก็ให้มีงานเขาหลายๆเงินจะเหลือกินเหลือใช้เด้อ
โอ้ลูกสาวไหวพ่อให้พ่อพะนะ
สาธุ
แม่นบ่พ่อคิดหา แม่
ที่หาพรรษา
ไม่เขาใส่ผิดนะเนี่ยเขาต้อง54 ปี
โอ้ยเห็นว่ากันเลย
45
ไปกันสิไม่นาคอยกันสิปั้นนั่นโคตรดีนึง เอาบ่
ปักสลับได้บ่ได้อยู่บ่แม่
เค้กแม่ก็งามแต่ว่าเค้กแม่
คือจะไก่พอนี่ อันนี้มาอีหยังกินได้บ่นี่
กินได้ค่ะ
ของสเวนเซ่น
ใครมุกอะไรก็จะ
เอาไม่ใช่เชอรี่
ดูคุณยายกินเนี่ย เอาขวนมันออกนะขวนไหม
เขาจะไม่กิน
จะมากินเรื่องขวนมันเป็นยางเนี่ยมันเป็นนั่นนี่
เขาจะไม่กินทั้งขวาน
พ่อ ชิมแม่ป้อนพ่อนี้แม่
เออนะโอ้
ของสเวนเซ่นน่ารักอะสวย
แม่ป้อนพ่อเลยอ้าย
โอ้
อู้ ช็อตนี่
มาเกอรี่มาติ
ใช่
มาเกอรี่
มา
เชอรี่
สตรอเบอรี่
ตระกูลเบอร์รี่
พอทุนเอาบ่พอทุน
มัน
ครับ
พอลองชิมเบิ่ง เอาเป็นเค้กพ่อพ่อ พ่อเอาไหมพ่อ
แซ่บไหมล่ะ
ก็อ่างที่เราเคยกินอ่ะ
ครับ เพื่อนก็เกิดเราก็เกิดเหมือนกันแหละ เกิดวันเดียวกันเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ เพราะเกิดวันเดียวกันเป็นเพื่อนกันได้ยังไง
เอากับบ่หูแล้วอากาศ เพราะงี้นั่นก็จะเป็นหมู่กับพ่อด้วย
<laughs>
เกิดมื้อเดียวกัน อันเนี้ย
อันนี้ที่ตักเค้ก
โอ้บวง เอาบวงโอ้ บวง เอาบวงไหมครับเรือเรือเนี่ย
ไปกินสตรอเบอรี่
ครับ
อันนี้ก็กินได้พ่อ
ไม่ กินไม่ได้
เอาเมียไปฝากคุณพ่อฟังเล่าด้วย
<laughs>
ลูกสาวกับลูกสาวที่รักเลย
ก็เลย
แกอีกแล้วแกอีกแล้ว
ตะแกรงตะพอ
น่ารักเลย
จำไม่ได้อะไป
มันลูก โอเค
เขาจะมีหูไผ่คือดีแท้เนาะ
ไหน
นี่ไงมีหูไผ่พ่อ คือดีแท้แม่
ไหนคะขอดูรูปหน่อย
โอ้คือดอง
เหมือนคนท้อง5 เดือนเลย
โอ้จำงูเหลือมอิ่มง่วมา
<laughs>
อ๋อว่าให้แม่
เอาคือญี่ปุ่นดีกว่า
คือตรงนี้มันดูท้องใหญ่
คือมาจากญี่ปุ่นแล้วเกาหลีมากินน้ำกัน
เขาก็ห่อตัว ห่อไปฝากที่บ้านก็ได้
ขอโทษนะคะ
มันต้องใส่ตู้เย็นในมันเปื่อย มันเป็นเค้กอันกระแลม
ซองก็อยู่ใส่ซอง
เดี๋ยวนะ โอ๊ะ ขอโทษนะคะ เค้กอันนี้ห่อกลับบ้านใส่กล่องได้ไหมคะ คะ ค่ะ
ใส่โล
เออ
ก็อยากเอามาสตรอเบอรี่
เดี๋ยว อะไรแล้วไม่เฮ็ด
โอ้คนอยากคือสิมากอัน ตอนลูกสวดทำไมไม่กิน ตอนลูกเขามาทำแบบนี้ทำไมกิน มันไม่มีในใช่ไหมก็เลยกินใช่ไหมคะ
อร่อยจ้ะ
ไม่มีเม็ด ไม่มีในพะนะ <laughs> ไม่มีในแล้วนึง
แล้วเอิ้นกินได้ด่วนๆเนาะ ต้องกินได้ด่วนบ่กินเนาะ
ปะปะหน้า
เอากระเป๋าใครเนี่ย
ของหนูของหนูค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครัวลำเพลินนำแน่เด้อค่ะ